ไปครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังแป้งพิต้านะคะ เป็นขนมปัง
พิซซ่า
ใช่ เป็นขนมปังแซนด์วิชนะคะ เป็นขนมปังกลมๆที่แบบว่าคนตุรกีเขาจะใส่ในแบบโดนัทนะคะทุกคนเป็นเคบับอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เซลิมอยากกิน
ใช่ป่ะ
เราก็เลยจะมาทำซึ่งก็ทำง่ายๆนะคะ ส่วนผสมก็คล้ายๆขนมปังทั่วไป แต่อาจจะมีบางอย่างเพิ่มขึ้นมาหน่อยเนาะ ตอนนี้เกดก็เตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลยค่ะไปคุณจะออกไปข้างนอกไหมคะ
ไม่
คุณจะช่วยเหรอคะ ส่วนผสมวันนี้นะคะ เราก็จะมีนมอุ่นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็แป้งขนมปังค่ะ เกลือป่น น้ำตาลทราย โยเกิร์ตค่ะ แล้วก็ยีสต์นะคะ ทำขนมปังต้องมียีสต์เป็นส่วนประกอบที่สำคัญมาก มาเดี๋ยวเราจะลงมือทำกันเลย พี่บอยจะช่วยแม่ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค พี่บอยเทนมใส่ในนี้ครับ เดี๋ยวอัตราส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเกดจะเขียนรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ใส่ได้เลยครับพี่บอย เราก็จะใส่นมใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ยีสต์นะคะ ผสมให้เข้ากันก่อน เพื่อเราจะทดสอบยีสต์ว่ายีสต์เราเนี่ยใช้ได้ไหมนะคะ น้ำให้เป็นน้ำอุ่นนะคะ ทุกคนถ้าน้ำร้อนเกินไปนะยีสต์เราก็จะไม่ทำงานนะ เรามาดูก่อนว่ายีสต์เรามันจะฟูไหมถ้าเกิดว่ายีสต์ฟูก็คือเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมอื่นๆนะคะ เพื่อที่แบบป้องกันว่าถ้าเกิดเราใส่อย่างอื่นไปแล้ว แล้วยีสต์เราไม่ทำงานเราต้องทิ้งทั้งหมดเลยทุกคน แต่ถ้าเราแบบทดสอบแบบนี้ก่อนนะคะ เราจะได้รู้ว่ายีสต์เรามันควรจะไปต่อไหมเนาะเราจะได้ทิ้งแค่นี้ถ้ามันไม่ทำงาน นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เกดพักไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ยีสต์ของเกดเนี่ยก็เห็นว่ามันทำงานเนาะมันก็คือเป็นฟองขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นฟองเลย อันนี้คือใช้ไม่ได้นะคะ แต่อันนี้คือเป็นฟองก็คือใช้ได้ เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมอื่นลงไปนะคะ ใส่โยเกิร์ตค่ะ
ไม่ใช่แต่อยู่เกิด
โอเคใส่ครับพี่บอยใส่ จับสองมือครับเดี๋ยวถ้วยหล่น
โอเค
อันนี้คน เบาๆนะครับ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำมันพืชค่ะ
น้ำมันพืชเหรอ
ใช่ครับ ค่อยๆใส่แป้งนะคะ อันนี้เป็นแป้งขนมปังนะคะ ค่อยๆคนเลยครับ เบาๆได้ไหม
ได้ แต่มันมองไม่เห็น
แม่ช่วยเพราะมันแข็งแรงเกินไป มาโอเคทีนี้เดี๋ยวจะนวดมือ
อะ
เพราะว่าอันนี้มันทำไม่ได้ละครับ เราต้องเอามือนวดอันนี้พี่พลายไม่ต้องช่วยนะอันนี้แม่ทำเองโอเคไหม
เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวตอนนวดแป้งแม่ให้ช่วยตอนแบบว่าขึ้นรูปแป้งตอนนี้ช่วยไม่ได้ โอเคไหมคะ
มาเดี๋ยวพูดล้างมือ
ไม่ใช่ว่าเลอะแม่ไม่ได้กลัวมันจะเลอะแต่ว่าแม่กลัวพี่พลายจะทำของแม่แล้วมันจะแบบว่าทำไม่ได้มันต้องรีบนวดลูกแล้วยีสต์มันต้องมีเวลาในการนวดค่ะ ไม่ต้องมีเครื่องนวดก็ได้ค่ะใช้มือนวดเลยแป๊บเดียวนะคะประมาณ5นาที นวดให้ส่วนผสมเราเข้ากันนะคะ
หน้ามือข้างนี้หยิบน้ำไงแล้ว
ไม่พี่พลอยช่วยจับกระมังให้แม่หน่อยสิ
ได้
โอเคจับนะอย่าให้มันดิ้นดิ้นนะ เดี๋ยวเกดจะย้ายมานวดข้างล่างนะคะทุกคนนวดในกระมังรู้สึกว่ามันนวดไม่ถนัด <laughs> มันสูงอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะวาดตรงนี้นะคะ พอเรานวดครบ5นาทีนะคะเรียบร้อยทุกคน มันก็จะยังติดมือเราอยู่แต่ว่าก็นิดหน่อยนะคะ ปกตินะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะพักแป้งไว้นะคะพักแป้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงหรือ45นาทีนะคะ นี่พักไว้ในโถนะคะแบบนี้เนาะ แล้วก็ปิดปากโถให้เรียบร้อยนะคะเพราะไม่ให้อากาศเข้าเดี๋ยวเกดจะใช้แรปพลาสติกปิดใช้ฝาหม้อปิดหรือว่าใช้ผ้าคลุมไว้ก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะแล้วก็พักไว้เลยไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะตอนนี้นะคะหลังจากผ่านไป1ชั่วโมงเนี่ยแป้งของเราก็ฟูฟองขึ้นมาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมานวดแป้งขึ้นรูปกันนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราก็จะโรยแป้งนวลนะคะก็ใช้แป้งขนมปังของเรานี่แหละค่ะ โรยลงไปนะคะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยไม่ติดกันนะคะ เราก็จะแบ่งแป้งนะคะเพื่อที่จะขึ้นรูปเนาะทุกคนแล้วแต่นะคะอยากได้แบบว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะไรประมาณไหนก็แบ่งตามใจได้เลยนะคะ ซึ่งเกดแบ่ง4นะคะแป้งเกดแบ่ง2ส่วนเกดก็จะได้ประมาณ8ชิ้นนะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมา นวดขึ้นรูปกันค่ะเดี๋ยวเราจะทำให้แบนๆนะคะแต่ว่าตอนแรกเราก็จะทำให้กลมๆก่อน เราก็จะคลึงแป้งนะคะ ยากที่สุดก็คือทำให้มันกลมนะทุกคน <laughs> เกดก็ไม่ได้มี skill ปานนั้นนะ โอเค อันนี้ก็คือใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเกดก็จะวางใส่ถาดอบนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครไม่มีถาดอบเนี่ยสามารถเอาไปนาบในกระทะได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกดใส่ถาดอบเนี่ย มันก็จะอบได้พร้อมกันหลายแผ่นแค่นั้นเอง แต่ถ้าแบบนาบในกระทะมันก็จะได้แบบทีละ1แผ่นนะคะ เราก็มีเตาอบอยู่เราก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ ระหว่างนี้เราก็จะมาวอร์มเตาอบไว้นะคะ ทุกคนเราจะอบที่ไฟแรงนะ ไฟประมาณ 220 นะคะ เดี๋ยวเรารอเตาประมาณ 10 นาที แล้วก็พอดีกับแป้งเรา เดี๋ยวเราก็จะมาเอาอบกันนะคะ เดี๋ยวอันนี้นะคะ เกดก็จะแบ่งแป้งให้เป็น 6 ชิ้นเนาะ เพราะว่าอันนี้มัน 4 ชิ้น เดี๋ยวเวลาทำแซนด์วิชอะมันจะชิ้นใหญ่เกินไป อันนี้ให้เซลิมเนาะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราได้พอเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันชิ้นใหญ่เขาจะกินไม่หมดหรอก เกดก็เลยจะแบ่งลงหน่อยให้มันได้สัก 6 ชิ้นนะคะ เกดไม่มีที่ตัดแป้งเนาะทุกคน <laughs> ก็ ใช้หลังมีดตัดเอานะคะ เป็นครัวที่ไม่พร้อมเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อยากทำ <laughs> โอเค เราก็จะได้แป้ง 6 ก้อนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาคลึงแป้งค่ะ ให้เป็นลูกกลมๆนะคะ เวลาเรานวดขึ้นรูปมันจะได้ทำง่ายนะคะ พักไว้ก่อน
ไม่อยากพูดอะไรใช่ไหม
อะไรนะคะ
ไม่อยากพูดอะไรใช่ไหม
ยังไม่ได้เรียกเลยลูก แม่ยังไม่ได้พูดโคล่าแบบนี้เลย
พูดมา
มาเหรอ
ใช่
อยากช่วยแล้วเหรอคะ
ใช่
เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวแม่จะให้พี่พลอยยกถาดเข้าไปอบ โอเคไหม
ไม่อยากทำแบบนี้นะแม่
เดี๋ยว อบประมาณ 15 นาทีนะคะทุกคน ปิดเลย ตอนนี้นะคะ เกดก็ขึ้นรูปแป้งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะรอไว้ก่อนนะคะ อันนี้รอคิวอบรอบต่อไป เกดก็จะเอาอะไรก็ได้ปิดคลุมแป้งเราไว้ก่อนเพื่อไม่ให้แป้งมันแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียม ไส้แซนด์วิชของเราวันนี้เกดจะทำไส้ไก่เป็นไก่ย่างนะคะ แล้วก็สลัดผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนจะไปทำไก่นะคะ แป้งของเราเนี่ยก็สุกเรียบร้อยนะคะ ร้อน มา ว้าว อบ 10 นาทีนะคะทุกคน ใส่เข้าไปเลย แป๊บเดียวค่ะก็ได้กินละ 10 นาทีแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมักไก่นะคะทุกคนเพื่อที่จะทำเป็นแบบว่าไส้แซนด์วิชอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะหมักแบบตุรกีง่ายๆนะคะ ก็คือใส่เกลือนะคะ แล้วก็พริกปาปริก้านะคะ พริกไทยป่นค่ะ แล้วก็ผงยี่หร่านะคะ แล้วก็น้ำมันนะคะ สัก 1-2 ช้อนอะไรประมาณนั้นเนาะทุกคน แล้วเราก็จะนวดให้มันเข้ากันนะคะ จริงๆคลุกเคล้าซอสให้เข้ากัน แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ เราจะเอาไปย่างหรือว่าจะเอาไปทอดก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเกดจะนวดจนแบบมันซึมเข้าเลย เพราะว่าเกดไม่ได้มีเวลาหมักขนาดนั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไก่ของเราเนี่ยเข้าเตาอบนะคะ เกดก็ใช้กระดาษรองอบอันเมื่อกี้ <laughs> ที่อบขนมปังนะคะ เราต้องใช้ทุกอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะอบไก่กันนะคะ ระหว่างที่รอไก่นะคะ เราก็จะมาเตรียมผักนะคะ ผักของเกดวันนี้ก็จะใส่หอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศแล้วก็มีผักสลัดนะคะ ผักก็เลือกได้ตามชอบเลยอยากใส่อะไรอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมไว้ส่วนผักอันนี้เกดไม่หั่นนะทุกคนเดี๋ยวจะใส่ลงไปเลย ถ้าหั่นเดี๋ยวมันจะไม่สวยงามเท่าไหร่ <laughs> ว้าว ไก่แบบฉ่ำๆเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบร่างแซนด์วิชของเรานะคะทุกคน เราจะหั่นให้มันเป็นกระเป๋านะคะ ใส่ผักตามชอบนะคะลงไป อยากกินผักอะไรก็ใส่นะคะ แล้วก็ซอสนะคะ ตามชอบเลย จริงๆซอสตุรกีเขาก็จะมีซอสแบบ special ของเขา แต่เกดก็ทำไม่เป็นนะ <laughs> เกดก็จะใส่แบบว่าพวกแบบ ketchup อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนเกดมานะคะเดี๋ยวเกดก็จะทำให้เพื่อนกินด้วยนะคะ พาลูกๆมาเล่นด้วยกันวันนี้
Mhm.
Güzel mi? Çok mu güzel?
Çok güzel. Biraz çok.
มาขอดูข้างใน ใน ใส่ไก่แบบจุกๆนะคะ ของโคลายเกตสับมะเขือเทศใส่รวมกับไก่เลย เพราะว่าถ้าเป็นชิ้นใหญ่เขาจะกินไม่ได้เขาจะคายนะคะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ของโคลาย ก็จะเป็นแบบของเด็กๆกันนะ <laughs> อ่ะพี่โคลายครับ ขอบคุณครับแม่ยัง ไปนั่งกินให้เรียบร้อยนะไม่เดินกิน จะเอาจานด้วยเหรอ ของไปค่ายอันจิ๋ว
จิ๋ว
จิ๋ว
เดี๋ยว
ทำอันจิ๋วเลย อ่ะ มัม
เต้า
ฮะ จานเหรอ
Tavuk.
จาน
Abi.
เอาเหมือนอาบีเหรอเอา อันนี้เหรอ อ่ะกัดก่อนอ่ะ
Abi. No.
โอ้ไปกินบนโต๊ะโอเคไปโต๊ะไปถือดีๆนะ วันนี้นะคะเกดก็มาชวนทุกคนทำขนมปังพิต้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยใครอยากลองทำก็ไปทำตามดูได้นะคะทำง่ายๆ ส่วนผสมต่างๆเนี่ยเกดก็จะใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เกดก็ฝากทุกคนอุดหนุนกาแฟเกดด้วยนะคะ อันนี้เป็นกาแฟ drip filter สำเร็จรูปนะคะ ถ้าเกิดใครชอบดื่มกาแฟเนี่ยรับรองว่าต้องชอบกาแฟของเกดนะคะ เป็นกาแฟเวียดนามคั่วผสมกับกาแฟไทยนะคะอาราบิก้าแท้ 100%นะคะ สั่งซื้อกันได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ ชงง่ายดริปง่ายไม่ต้องมีอุปกรณ์นะคะ พกพาสะดวกนะคะ ไปที่ไหนก็พกไปได้เลยนะคะ ก็วันนี้เกดก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอของเกดนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เกดด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย